เธอที่กอง อ๋อก็ชุดของเราของที่เจ้าผู้หญิง ฮ้อนนะ เอางาเพิ่มกับเจ้า
กว่าละค่ะ
เอาแล้วเนาะ
ไม่ไหวแล้วเหรอครับ
<laughs> พักก่อน อืม
ตับย่าง เอาเลย
ฝรั่ง
เขาอยากได้ฝรั่งครับ
ใช่ใช่
วันนี้ครบรอบ1 ปีเดทครั้งแรกนะครับ
เด็ดได้นะเจ้า
เดทเฉยๆนะไม่ได้ครบ ปีที่แล้วเดิน บัวลายนะครับแต่ปีนี้เดิน แถวไหนนะ
อะไรนะ
ท่าแพครับท่าแพ บรรยากาศคนน้อยมากเลยนะครับ คนน้อยมากเลยนะ มียำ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  วันนี้มาดูเสื้อนะครับ ว่าจะได้กลับหรือเปล่า ดูเสื้อแฟนบอกมาดูฝรั่งครับ
จริงเหรอ
ไม่กล้า
จริง
สวยดี
ที่ฝรั่งใช่ไหม อืม
เจ้าที่อยู่หลังมช.นะครับ มียำมียำมียำหรือมีกรอบ
มียำ
มียำนะครับ
ยำมียำ
ยำหมี่นั่นแหละอร่อย
อร่อยแล้ว เดี๋ยวพาเธอมาซื้อตั้งหลายรอบ
แซ่บมาก
5 บาท
25 บาทนะครับ
ธรรมดา25บาท
ธรรมดา25พิเศษ30ครับแล้วอ่ะ แซ่บหลาย เดี๋ยวเราจะเดินกินไปเรื่อยๆนะครับเอาที่อยากกินนะ เราจะไม่กินทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้สุรางคณาได้ข้าวปุกไป สำคัญคือไม่มีน้ำนะครับ ตอนนี้ อร่อย เดินไม่ถึงไหนนะครับตอนนี้แวะ กินเกี๊ยวซ่านะ ชิ้นละ10 บาท
ฝรั่งมันน้อย
ดูฝรั่งอย่างเดียวเลย
มันน้อยเหรอ
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับอร่อยไหม
อันนี้ คาเฟ่อเมซอนเหรอเอาแล้วไหนช็อกโกแลตไหนบลูเบอร์รี่กับมะฮู
เดี๋ยวขนมไทยากินะครับ กินอีกแล้วนะ
ไหนบลูเบอร์รี่ นี่บลูเบอร์รี่
ช็อกโกแลตตัวหนึ่ง เบอร์รี่ตัวหนึ่ง อร่อยนะครับ ไส้ก็เยอะอยู่ ถ้าเป็นกำเมืองปกติจะอู้ว่า ป้ายก็ไปเขียนบอก กรอบอร่อย เหมือนขนมฟาร์มเฮาส์ใส่แยม
รีวิวหน้าฉันกับหน้าตอนที่ปักกันไหม น่าจะตื้อขึ้นเลย
เดี๋ยวผมจะเทียบ วันนี้ กับปีที่แล้วนะครับ ดูนะ
หน้าฉันจะจมขึ้น
เดี๋ยวผมจะไปหาคลิปมาก่อน เราจะเดินไปกินอะไรต่อเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเป็นภาพๆนะครับ
พรุ่งนี้มีตังค์ดีนะ
เชิญ